นี่มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว พี่ใจเย็นๆทำไมพี่กลับมาในสภาพแบบนี้
บุญนาค ฟังพี่ดีนะ
จ้ะ
บัดนี้ ในเมืองหลวง มันมีคนรอบปองพระชนพระองค์ท่านเสือไทย แต่พระองค์นั้นปักใจเชื่อ ว่าพี่เป็นคนทำ
คุณพระ พี่ยง
พี่ไม่ได้ทำจริงๆนะบุญนาค
ฉันเชื่อ
พี่ถูกใส่ร้ายบุญนาคเราจะทำยังไงดี
ฉันเชื่อ พี่ยง ถ้าอย่างนั้น พี่รอฉันอยู่ที่นี่อุ้มลูกเอาไว้ เดี๋ยวฉันบุญนาคจะไปกราบทูลกับพระองค์ท่านเองว่าพี่มา
บุญนาค เจ้าจะไปไหน
พี่ยง ในเมื่อ
ถ้าวันนี้เจ้าไป มันจะเป็นวันสุดท้าย ที่เจ้าจะได้เห็นหน้าพี่ ทหารทั่วทั้งเมือง ต่างตามล่าหัวของไอ้เสือพญาผู้นี้ ถ้าเจ้าไป จะมีชีวิตรอดกลับมายังไงล่ะ
พี่ยง แต่พี่จะทนถูกใส่ร้ายแบบนี้ไปตลอดชีวิตมันก็ไม่ใช่ ฉันจะไปกราบทูลกับพระองค์ท่าน ว่าพี่ถูกใส่ร้ายจะไปกราบทูลความจริงพระองค์ท่านคงเข้าใจเรานะพี่นะ
เจ้าเลิกทำแบบนี้ได้ เจ้าจำไว้เถิดว่าที่นี่ มันไม่ใช่ที่ของเราต่อไป ทำไมวะ เขาบอกว่าทำดีแล้วได้ดี กูทำดีมาตลอดชีวิต ชีวิตกูต้องพังชิบหายแบบนี้น่ะ
พี่ยง
คำพูดของคนเมือง มันพูดจาอ่อนหวาน แต่น้ำใจมัน กูไม่เห็นมีสักคนเลยวะ
พี่ยง แต่ก็ไม่ใช่เพราะในเมืองหรอ ที่เราเลือกที่จะมา แล้วมีชีวิตที่สุขสบายขึ้นแบบนี้ พี่นึกถึงอนาคตของลูก ฉันเชื่อ ว่าถ้าหากว่าเราพูดความจริง พระองค์ท่าน ก็จะต้องมีเมตตากับเรา พี่ใจเย็นๆได้ไหมพี่ยง
บุญนาค มันคงไม่มีวันนั้นอีกแล้ว เพราะบัดนี้พระองค์ท่านเสือไทยท่านปักใจเชื่อ ว่าพี่ คิดจะฆ่าเจ้า พี่มันเป็นกบฏแผ่นดิน เอาสิวะ ถ้าเมืองหลวงแห่งนี้ มันอยู่ไม่ได้ ก็ไม่ต้องไปอยู่มัน คนเมืองหลวง คำพูดที่แสนหวาน แต่น้ำใจ กูหาไม่เจอสักคน ชีวิตกูต้องพังแบบนี้ ก็เป็นเพราะไอ้คนเมืองหลวงนี่แหละวะ ที่นี่ไม่ใช่ที่ของพวกเราอีกต่อไป พวกมึงจำไว้ กูจะพาพวกมึงไป ให้ไกลจากที่นี่ ใครจะไปกับกูบ้าง
ไปไหนอะบุญนาค
ไม่ไปดีกว่าอยู่นี่ดีกว่ามั้ง
ไม่ไปได้เหรอเติ้ล
โอ้
เอา
มึงนี่มันจริงๆเลย
แต่เอางี้
มึงจะไปกับกูไหม
ได้สิท่านแม่ฉันคนในรั้วในวังอยู่กับเหนือหัวมาตลอดชีวิตก็จริง ครั้งนี้ฉันขอติดตามไปด้วยเลย
แล้วมึงจะไปกับกูไหม
กูเพื่อนมึงมึงไปไหนกูไปนั่นเอา
บุญได้ เจ้าจะไปกับพี่หรือเปล่า
เออ ไปจ้า
ถ้าพวกมึงไป พวกมึงต้องเปลี่ยนตัวเองสมัย ใครที่จะไปกับกู คำพูดที่อ่อนหวานมึงห้ามพูด จะจาครับผล ถ้าใครพูด กูจะเตะมัน มึงต้องพูดคำว่า มึงและกูเท่านั้น มึงจะไปกับกูไหมไอ้ดา
คุณหลวงว่ายังไงผมก็ว่าอย่างนั้นแหละขอรับ
ขอรับหรอโถ่ย
อะไรเนี่ยบุญนาคพี่ยง
ผมคนในรั้วในวังอยู่กับเหนือหัวมาตลอดชีวิต
กูถามว่ามึงไปไหม
ก็ผมจะไปขอรับ
ผมจะไปเหรอ
นะ
พูดเพราะไม่ได้เลยครับนี่
กูถามมึงจะไปไหมฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
กูไปกับมึงสิวะไอ้สัส
เออ ทุกคนจำไว้ว่าใครที่มันไปกับกู มึงห้ามพูดอ่อนหวาน ต้องพูดจามึงมาพาโวย
ได้อยู่แล้ว
แล้วมีแค่มึงกับกูเท่านั้น
เอาเลย
อีน่า
จ๋าพี่
จ๋า พี่
พี่ พี่
มึงจะไปกับกูไหม
ไปจ้า
ไป
เอ้ย
จ้า ไปจ้าเหรอ
พี่ยง
ฮะมึงเรียกใครพี่
พี่พี่ยงไม่
มึงจะไปกับกูไหม
ไปจ้า
ไป
เอ้
จ้าเหรอมึงพูดเพราะเหรอมึงพูดเพราะเหรอ
ย เอ้ ย เอ้ ย
มึงจะไปกับกูไหม
เออมึงไปกูไปไอ้ชิบหาย ไปด้วย
รับไม่ได้เถื่อน
ชอบแบบนี้ก็ไม่บอก
ไปใช่ไหม แล้วมึง
กูไปด้วยกูไปด้วยกูไปด้วย กูนั่งไปกูไปด้วย
ไอ้เติ้ล มึงจะไปกูไหม
ไปสิเฮีย จริงๆกูไม่ใช่คนอย่างนั้นกูไม่อยากจะพูดอย่างนี้เลย แต่ถ้าเกิดว่ามึงอยากต้องการแบบนี้กูทำให้ก็ได้ อันนี้ที่กูทำกูจำใจทำนะไอสัตว์มึงเข้าใจกูไหมเนี่ย ไม่เคยแม้แต่สักนิดเลยเพราะกูเป็นคนมีมารยาทพ่อแม่สอนมาดีเข้าใจควาย
พูดไปเลย
เออ
กูชอบแบบนี้
จริงไหม
ใครที่จะไปกับกูต้องหำหามเป็นคนเถื่อนแบบนี้เหรอวะ
จริงไหม
จริงสิวะ
ไอ้ควาย
เออ
เออ ไอ้ไอ้ไอ้ชั่ว
เออ
เออ ไอ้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 ย่องเออแม่ให้รางวัล
เออ มึง
นู่นไง
มึงมึงด่าใครนะ
ก็ได้
มึงด่ากูเยอะไปนะ
อ้าวอย่าเยอะอะไรเรา
มึงจำไว้นะใครจะไปกับกู
เออ เออ
ห้ามพูดอ่อนหวาน
ไม่มี
ไม่ว่าอะไรห้ามพูดจ้าจาครับผมห้ามพูดเพราะหลังจากนี้กูจะกลายเป็นคนเถื่อนกูจะพูดจามึงมาพาโวย
เออ แม่ให้รางวัล
ขอบคุณครับโอ๊ย ไอ้ มึง
ไอ้จัดไอ้หมารอบ
ก็
อะไร
กัด
มึง
อะไรเนี่ยอะไร
มึง
อะไร
มึงก็มึงครับอ่ะเมื่อกี้มึงพูดขอบคุณครับนะนะนั่น
มึงจะให้กูพูดคนดูยังไงล่ะ
เอาก็มึงก็พูดเองมึงเฮ้ยมึงเอาตังค์มาสองร้อยนะ
แม่รางวัลมาให้บอกเว้ย
เออ
ขอบคุณเว้ยอย่างเงี้ยเหรอ
เอ้ยอ๋อไม่ได้ไม่ได้
เอาที่ไหนแดกล่ะพูดจาอย่างเงี้ย
นี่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 
พูดเพราะๆและและขัดกันแล้วในเรื่องให้พูดทะลึ่งตึงตังแล้วจะพูดเพราะๆได้ไงเจ๊
คนดู คนดูให้รางวัล ขอบคุณเขาด้วย
เฮ้ย ขอบ เดี๋ยว
คน
ไม่อยู่ที่กู
เดี๋ยวไปขอบคุณให้ใน เฟซบุ๊ก ได้ไหมแม่
อืม
ไม่ได้เขาบอกต้องขอบคุณตรงนี้
ขอบขอบคุณครับ
อ้าว
พูดเพราะ พูดอะไร มึงพูดทำไม
อ้าว
เออ
เชิญรับรางวัล
เตรียมเลยครับเตรียมเงื้อ
แม่เขาบอกไม่ต้องพูด
ดูลิเกเป็นสิแกเนี่ย
ปกป้องกันเหลือเกินนะพ่อคุณแม่คุณ
อืม